เดินทางเรียบๆธรรมดาเราจะไม่เดินค่ะ เดินขึ้นบันไดกัน เริ่มกันเลยค่ะ จะบอกว่าเครื่องนี้หลินรู้สึกว่ามัน hardcore มาก และหลินก็ชอบมากสำหรับหลินนะ คือเวลาที่เล่นน่ะจะได้เหงื่อเยอะมาก รู้สึกว่า burn ได้เยอะมาก อันนี้คือไม่ได้คิดเองเพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆ การเดินขึ้นบันไดเนี่ยลองดูนะ
ตอนเอาเข้า300กับตอนเอาออก300เนี่ย บอกเลยว่ามันคนละเรื่องเลยแม่เอ้ย สู้ๆอีกนิดนึง300แล้ว300แล้ว นี่คือรอยเหงื่อ วันนี้ควรพอแค่นี้ก่อนเนาะ